สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันนี้ เราอยู่กับคุณ โซเกอร์นะฮะเล่นเป็นพันธมิตรสีเหลืองอยู่ที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผมคุณ อะไรเนี่ยจ็อกกี้870ไม่เคยเจอชื่อมาก่อนนะเล่นเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีส้มนะฮะ สีตรงตามเนื้อเรื่องเป๊ะเลยนะฮะ อยู่ฝั่งขวาบนนะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Battle Base Beta นะครับผม <coughs> ก็เป็น map Official นะเป็น map ที่เขาเรียกได้ว่าเป็น map ยอดนิยมนะในการเล่นทั่วไปนะหรือว่าจะเล่นแข่งขันก็ได้นะคือยังไงถ้าเป็น map แข่งขัน เป็นเกมแข่งขันนี้ก็จะมี map นี้อยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะก็มาดูนะว่าจะเป็นเช่นไรนะซึ่งตอนนี้ฝั่งสีเหลืองนี่ก็เปิดเป็น โรงทหารออกมาแล้วนะผลิต ผู้รักษาความสงบออกมานะฮะ หรือที่ชื่อภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Peacekeeper นั่นเองนะ ส่วนฝั่งสีส้มนะฮะส่งแมลงปอบินเข้ามานะฮะมาสเกลนะและตรงนี้ว่าไงสีเหลืองพยายามที่จะล้อมรั้วแต่ว่าล้อมไม่ได้นะ เพราะว่ามันติดตรงนี้นะ แต่ว่าทหารหรือว่า unit ก็เดินผ่านมาไม่ได้อยู่ดีนะ การล้อมรั้วเพื่อป้องกันโรงเก็บแร่นี้เป็นอะไรที่คลาสสิกมากนะสำหรับเกม Red Alert 3นะคือคุณเจอได้แทบจะทุกเกมเลยนะ 99% เนี่ยของผู้เล่นนะ เขาจะล้อมกำแพงให้กับ โรงถลุงแร่อยู่แล้วนะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีส้มโอ้โห สร้างโรงรถอย่างนี้เลยนะ โอเคปิดทางเข้าออกบริเวณตรงนี้กับตรงช่วงนี้นะช่วงนี้ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งนะมาสร้างโรงรถข้างๆโรงเก็บแร่นะฮะเพราะว่า โรงรถเนี่ยมันจะ spawn หุ่นยนต์ซ่อมแซมออกมาได้นะซึ่งจะสามารถบินไปซ่อมรถเก็บแร่ได้นะเวลาที่รถเก็บแร่โดนโจมตีนะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเหลืองส่งหมาว่ายน้ำเข้ามา scout นะ เปิด map ดูนะครับผม ตรงนี้สีเหลือง สร้างสนามบินแล้วนะออกเป็นเครื่องบินอพอลโลนะครับส่งไป scout ก่อนนะอพอลโลนี่เป็น unit ที่บินเร็ว นะฮะ เร็วมากด้วยนะ รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะเร็วกว่าเทงุนะ ตอนนี้เห็นแล้วนะว่าโรงรถมานะครับก็เดาได้ไม่ยากนะเจอฝั่งญี่ปุ่นยังไงยังไงเขาก็ต้องเล่นโรงรถอยู่แล้วนะ แต่ตรงนี้โอ้โห Vindicator มาทิ้ง bomb ใส่เทงูแตกไปหนึ่งเรียบร้อยนะ เทงูตัวใหม่ออกมาแล้วนะแต่ถ้าคุณแปลงร่างบินขึ้นฟ้าปุ๊บนี่คุณจะเจออพอลโลสอยนะ มันก็ไม่ได้นะจังหวะนี้ <laughs> ฝั่งสีเหลืองดึงอพอลโลกลับบ้านก่อนนะส่วนสีส้มโอ้โห ยึดพื้นที่บริเวณกลาง map ไปเลยนะจังหวะนี้เป็นทหารปืนกล2คนนะโอ้หลังนี้มีอยู่4คนเลยนะ Imperial Warrior นั่นเองนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ฝั่งสีเหลือง ตังยังไม่หมดนะแต่สีส้มตังนี่ร่อยรอนะฮะ แล้วตรงนี้ว่าไงสีเหลืองยึดบ่อน้ำมันแล้วสีส้มเอา Tank Buster ยัดใส่อาคารหลังนี้นะแล้วก็ยิงลำแสงลงมานะครับ เพื่อทำลายปั้นจันขุดเจาะน้ำมันของฝั่งสีเหลืองที่เพิ่งยึดไปนะครับบึมเรียบร้อยนะ economic หายไปแล้วนะฮะส่วนหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ว่าไงครับแมลงปอบินมาเกาะรถเก็บแร่โอ้โห มันจะทำให้รถเก็บแร่นี่เคลื่อนที่ได้ช้าลงนะ นะครับจังหวะนี้ ตรงนี้ว่ายังไง บึ้มไปแล้วนะฮะ <coughs> ฝั่งสีส้มเทงู3 4ลำนะมีอยู่ลำหนึ่งนะกำลังซ่อมแซมนะครับโอ้โห สภาพยับเยิน ซ่อมยังไม่เสร็จเลยนะครับดึงออกแล้วนะส่วนฝั่งสีเหลืองว่ายังไงครับขึ้นมาขยายฐานบนนี้นะโรงเก็บแร่ตอนนี้ฝั่งสีเหลืองมีอยู่ทั้งหมด4โรงแล้วนะ ในขณะที่ฝั่งสีส้มนี่มีอยู่แค่2นะ2โรงกับบ่อน้ำมันอีก1บ่อนะฝั่งสีส้มนี่มี economic ที่ตามหลังนะอุ้ยเขามายึดหอสังเกตการณ์ด้วยนะเนี่ย ป้อมสังเกตการณ์นะฮะ observation observatory มั้งหรือว่า observation post จำไม่ได้นะ จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะคำนี้แต่ที่แน่นะฝั่งสี ส้มเอาเทงูลงพื้น1ลำโดนบอมเรียบร้อยครับพูดยังไม่ทันขาดคำไปแล้วนะแล้วจังหวะนี้ว่าครับเทงูเอ้าแปลงร่าง drop ลงมาแล้วติด bug นะฮะ drop ใส่ตัวสนามบินอย่างนี้นะฮะ มันจะออกได้ไหมเนี่ยอันนี้รู้สึกว่าน่าจะออกไม่ได้มั้งน่าจะติดอยู่ในตัวโมเดลของตัวฐานทัพอากาศเลยนะ แล้วทีนี้เวลาฝั่งสีเหลืองจะเคลียร์เทงูเนี่ยมันก็จะเท่ากับว่าทิ้งระเบิดใส่ฐานตัวเองนะ นะครับแล้วตรงนี้ว่าไงฮะโอ้โห Vindicator โดนกระหน่ำยิงเข้าไปนะครับหุ่นยนต์ซ่อมแซมก็ซ่อมไม่ทันนะจังหวะนี้เอา นะครับหย่อนลงไปอีกนะผมว่าหย่อนลงไปอีกทีหนึ่งนี่สนามบินแตกแน่นอนนะ ไม่น่าจะทันนะจังหวะนี้ โอ้โหแต่ที่สำคัญคือฝั่งสีส้มนี่เขาเล่น Honorable Discharge ด้วยนะ เวลาที่ยานเกราะพังเนี่ยมันจะสร้าง damage รอบๆตัวเองนะก็เอาไว้ใช้ เป็นระเบิดพลีชีพก็ได้นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสีเหลืองก็ไม่สู้นะครับ ขายสนามบินทิ้งนะได้ Peacekeeper มาคนหนึ่งนะฮะยิงสู้กับเทงูแต่ว่ามันก็ไม่ไหวอยู่แล้วนะ เทงูนี่ unit ต่อต้านทหารราบอยู่แล้วนะ แต่ Burst Drone ตัวนี้นี่สิ ทำไม ยังอยู่นะยังไม่ถูกเคลียร์ไปสักทีนะ โอ้โห แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีเหลือง สนามบินย้ายมาสร้างตรงนี้นะสนามบิน2หลังเลยนะเท่ากับว่าเขามีโรงจอดทั้งหมด8โรงนะ สนามบินหรือว่าฐานทัพอากาศหนึ่งที่1แห่งนะจะมีโรงจอดอยู่4โรงนะซึ่งแบบลิ้นพันกันอีกแล้วขออภัยนะ ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่นะฮะ จังหวะนี้นะแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีส้มโอ้โหขยายฐานสักทีนะ โรงสกัดสินแร่โรงที่3นะแล้วตรงนี้ว่าไงครับ มานะ ทำไมโทนสีของมามันดูมืดๆ เหมือนมันจมน้ำอยู่เลยอะ แต่มันไม่ได้จมน้ำนะนี่มันอยู่บนผิวน้ำนะ <laughs> น่าจะบั๊กกราฟิกนะ แต่ยังไงก็ตามนะฮะตอนนี้ฝั่งสีเหลือง มาแล้วนะครับ Vindicator 3ลำกับอพอลโลอีก4นะ Vindicator 3ลำ3ลำนี้ damage น่าจะไม่พอพังบ่อน้ำมันหรอกมั้ง หรืออาจจะพอ ไม่แน่ใจมาดูกันฮะ3 4โอต้องใช้4ลำนะ4 3 12ระเบิดทั้งหมด12ลูกนะครับ เพราะฝั่งสีเหลืองนี้เขาใช้ นี่นะ อะไรนะ วิชาการบินขั้นสูงนะสุทธิสัญญารับสุดยอดนะพัฒนาความทนทานระยะการสังเกตการจำนวนกระสุนและเวลาในการเปลี่ยนกระสุนของกองทัพพันธมิตรอันยิ่งใหญ่นั่นแหละ เอาง่ายมันคืออัปเกรดของอากาศยานนะแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยอพอลโลแตกนะครับผม มาเจอฝูงบินเทงูนะฮะ4ลำอุ้ยใช้ hover drone ไว้ดูดซับ damage ด้วยนะฮะ มันชื่ออะไรนะ ไหนขอดูซิ เพิ่มพลังป้องกันด้วย hover drone รีบส่ง hover drone ที่ไม่คำนึงถึงตัวเองไป ที่ไม่คำนึงถึงตัวเองนี่ไปช่วยกองกำลังของคุณเพื่อดูดกลืนกระสุนที่กำลังเข้ามาเอาง่ายมันก็คือการสร้างเกราะนั่นแหละนะฮะ เหมือน plasma shield ของโปรตอสนะอุ้ยฝั่งสีเหลือง เล่นโลมาแล้วนะท่าเรือมาแล้วเขาสร้างไว้ไหนเอ้าเอ๊ะยังไง น่าจะสร้างไว้แถวนี้แล้วก็ขายทิ้งแล้วมั้งนะ ใช่ไหมน่าจะใช่นะฮะส่งโลมานะครับโลมานี้เป็นหน่วย scout แล้วก็ต่อต้านกองเรือนะนี่ไง หน่วยสอดแนมต่อต้านกองเรือนี่ไงนะฮะพ่นพลังคลื่นเสียงเข้าไปนะฝั่งสีส้มขายได้ทันนะแต่ว่าแอนิเมชันการขายมันยังไม่จบนะ ทำให้โลมาของฝั่งสีเหลืองนี่ได้ดาวไป1ดวงนะ1ตัวนะ ติดดาวเลยนะติดดาวก็ damage เยอะขึ้นนะแถม regen เลือดตัวเองได้นะ นั่นแหละฮะแล้วตรงนี้ว่าไงครับแล้วยังปอก็ยังอยู่นะแล้วป้อมปืนไม่ยิงเหรอเนี่ย ทำไมป้อมมันไม่ยิงมันไม่มีมุมยิงหรือไงฮะจริงๆมันมีอยู่นะนี่มุมเนี้ย แล้วมันก็ไม่ยิงนะฮะ <laughs> ระยะยิงไม่ถึงเหรอน่าจะถึงอยู่มั้งเนี่ยไม่น่าถึงหรือยังไง จริงๆมันควรถึงสิ อาจจะบั๊กก็ได้นะแต่ที่แน่ๆนะครับเทงูมาแล้วนะเป็นฝูงเลยแบบทุยเป็นฝูงเลยนะฮะ drop ลงมา2ตัวนะ ขออภัยนะอาการลิ้นพันกันนี่เป็นอาการที่แก้ไม่หายจริงๆนะ พบเจอได้ 90% นะของช่องนี้นะคลิปจำนวน 90% นะมีอาการลิ้นพันกันนะแล้วตรงนี้ไงครับโอ้โหเทงูปะทะอพอลโลอีกแล้วนะเป็นภาพที่เราจะได้เห็นกันฮะ ได้เห็นกันแน่ๆนะครับในเกมที่ เป็นพันธมิตรปะทะกองทัพญี่ปุ่นนะ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ 90% นะคุณจะได้เจอนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับลำแสงแช่แข็งยิงลงมานะฮะ แข็งไหมครับรถเก็บแร่แข็งไปแล้วแล้วตรงนี้ Vindicator โอ้โหถ้าทิ้งระเบิดใส่รถเก็บแร่ได้เรียบร้อยครับบึ้มไปแล้วนะ พูดยันไม่ทันขาดคำนะถ้าทิ้งใส่รถเก็บแร่ได้เนี่ยมันจะ splash damage ไปโดนรถเก็บโรงเก็บแร่ด้วยนะ มันก็จะทำให้แตกคู่นะอย่างที่เห็นนะครับ แล้วตรงนี้ไหมครับ Vindicator บินกลับบ้านมาซ่อมแซมนะ โอเคแล้วตรงนี้ยังไงครับบินออกมาเลยนะอพอลโล2ลำ จังหวะนี้มีอยู่ลำหนึ่งนะไล่ยิงเทงุแต่ไม่น่าไหวนะอพอลโลแตกแน่นอนครับผมเทงุมาเป็นฟูเรียบร้อยครับพูดยังไม่ทันขาดคำนะ ลงพื้นแล้วนะ เครื่องบินรบอพอลโลนะเครื่องบินต่อต้านอากาศยานอย่างเดียวนะ ตรงนี้ยังไงครับโลมาโอ้โหคุมน่านน้ำเลยนะ เอามาประจำจุดไว้เพื่อเปิด map นะเนี่ย มีทั้งหมด4ตัวนะนี่หมานะ แล้วตรงนี้ไว้ครับสนามบิน3หลังแล้วนะฮะ <coughs> ผมว่าเกมนี้น่าจะยืดเยื้อนะดูทรงแล้วผมว่าจังหวะนี้เนี่ยฝั่งสีเหลืองนี่ควรที่จะเล่นโรงรถนะ ตรงนี้ยังไงครับโอ้โหปะทะกันอย่างดุเดือดนะอุ้ยภาพสวยงามมากนะขอไปทำภาพปกคลิปนะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับ ฝูงอพอลโลยิงสู้กับเทงูแต่ไม่น่าจะไหวนะเนี่ย เรียบร้อยครับอพอลโลแพ้จำนวนนะ ร่วงไปแล้วตูมนะฮะ คือฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออากาศยานเขาจะไม่มีจำนวนจำกัดนะแต่ฝั่งพันธมิตรกับโซเวียตเนี่ยจำนวนมันจะจำกัดนะฮะ ยกเว้นพวกเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจำกัดยังไงก็คือจำกัดตามโรงจอดที่มีนะอย่างเนี้ยอย่างฝั่งสีเหลืองเนี่ยเขาก็สร้างสนามบิน3หลังใช่ไหมฮะหลังละ4โรงก็เป็น4 32เท่ากับว่า เขาจะมีอากาศยาน unit อากาศยานนะฮะ unit เครื่องบินเนี่ย จำกัดอยู่ที่12ลำนะแต่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยสร้างกี่ลำก็ได้นะแต่ตอนนี้ฝั่งสีส้มเนี่ย มีรถถังสึนามิเข้ามาแล้วนะขึ้น tier 2แล้วด้วยนะอย่างที่เห็นนะครับ ก็เลยสร้างสึนามิได้แล้วว่ายังไงครับไหลเข้ามาตรงนี้นะโอ้โห Vindicator ยังไงก็ต้องทำหน้าที่นะฮะลำแสงแช่แข็งยิงลงมาไม่โดนใครเลยนะ โอ้จังหวะนี้สึนามิ snipe เข้าไปที่สนามบินแตกหนึ่งนะผมเรียบร้อยนะ จังหวะนี้ ได้ยังไงครับไหลขึ้นมาบนนี้ยิงรถ ยิง MCV มายิงรถเก็บแร่ด้วยโอ้โหฝั่งสีเหลืองนี่ข้อเสียคือเขาหวังพึ่ง กองทัพอากาศมากเกินไปนะฮะ โอ้แล้วฝั่งสีส้มใช้ Emperor's Rage ด้วยนะฮะ เพิ่ม damage แต่ลด speed นะครับผม ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะ damage เพิ่มขึ้นแล้วตรงนี้โอ้โหทิ้ง bomb ใส่แตกหนึ่งนะสึนามิ แล้วตรงนี้ฝั่งสีเหลืองต้องวางป้อมปืนเลยนะ ไม่ได้นะจังหวะนี้โอ้โหมี Cryocopter ไว้ใช้ย่อส่วนแล้วก็แช่แข็งด้วยเรียบร้อยครับแข็งไปแล้วแล้วไงฝั่งสีเหลืองคุณ เอาเลยครับเครื่องบินทิ้งระเบิดนะฮะ ส่วน สึนามิคันนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะดูทรงแล้วตูมเรียบร้อยครับผมไปแล้วนะ โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีเหลืองนี่ถึงกับต้องเสียยอมเสียโรงเก็บแร่ไปเลยนะคืออย่างน้อย เขาก็ขายถือทุยเขาก็ขายคืนได้นะ ก็ต้องกดสร้างใหม่นะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะจริงๆนี่คือฝั่งสีเหลืองนี้ป้องกันบ้านได้แต่ว่าจะเสียเปรียบทางด้าน การทำ damage ภาคพื้นดินไปเยอะหน่อยนะแต่ damage ภาคอากาศนี่คืออย่างเยอะเลยนะครับอพอลโลนี่กี่ลำเนี่ย1 2 3 4 5ลำนะ เจอป้อมสอยนะต้องถอยออกก่อนนะฝั่งสีเหลืองนะ จังหวะนี้โอ้มี Cryocopter นะครับมาแช่แข็งโรงเก็บแร่อีกแล้วนะ เป็น tactic ปกติของฝั่งโซไม่ใช่โซเวียต <laughs> ฝั่งพันธมิตรเลยนะเอ๊ะทำไมวันนี้ผมลิ้นพันกันบ่อยจัง จังหวะนี้ยังไงครับเทงุกะจะเข้าไปยิงคอปเตอร์นะแต่ต้องบินผ่านฝูง อะไรนะอพอลโลก่อนนะสุดท้ายแล้วก็แตกยกฝูงนะ ไม่รอดนะส่วนรถเก็บแร่นี่ก็ไม่น่ารอดเอารอดซะงั้นนะเพราะฝั่งสีเหลืองดึงกองทัพออกก่อนนะครับ ว่าไงครับ Vindicator เข้ามานะครับ Vindicator นี่เป็น unit ที่สำคัญมากนะเวลาที่คุณเล่นเป็นฝ่ายพันธมิตรนะในเกม Red Alert 3 นะครับเพราะเป็น unit ที่ สามารถใช้ทั้ง การป้องกันและการรุกก็ได้นะแต่ว่า ต้องมี skill micro เยอะหน่อยนะตรงนี้ไงนี่ VX โดนย่อส่วนไปนะ damage ลดลงนะครับสุดท้ายแล้วรถเก็บแร่คันนี้ก็แตกนะฮะ แล้วอีกคันหนึ่งอยู่ไหนอะ What the hell รถเก็บแร่2คันเอ้า เดี๋ยวนะรถเก็บแร่อ๋อมันน่าจะทะลุตัวโมเดลโรงเก็บแร่เข้ามาอย่างงี้นะ แล้วพอส่งแร่ปั๊บมันก็จะไหลออกมาตรงนี้แล้วก็ทำให้รถเก็บแร่อีกคันทำงานไม่ได้เรียบร้อยครับ Economic ถูก disrupt ไปนะถูกก่อกวนไปถูกรบกวนไปนะถูกขัดขวางใช้คำนี้แล้วกันนะ ส่วนฝั่งสีเหลืองก็ยังคงเล่นอากาศยานเน้นๆอยู่นะ ส่วน หุ่นแมลงปอตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับไม่ไปไหนนะ ยังคงเกาะอยู่ บนกระบะของรถขนสินแร่นะใช่ไหมภาษาไทยรถขนสินแร่ใช่จริงๆด้วยนะ ส่วนตรงนี้ไว้ฮะโลมาตายนะครับเจอ จรวดของ VX เข้าไปนะ ฝั่งสีส้มจะเล่น VX เหรอครับมัน จริงๆมันเสี่ยงมากเลยนะ คือจังหวะนี้เพราะว่าฝั่งสีเหลืองเนี่ยเขาเล่นสนามบินแบบเน้นๆเลยนะมีโรงทหารมาแล้วแล้วทำไมประตูทางออกมาอยู่ฝั่งนี้ล่ะ โอเคก็ ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่ที่แน่ๆนะครับลำแสงแช่แข็งลงมาแล้วครับโอ้โหอลังการสุดๆเลยนะ แล้วยังไงฮะจังหวะนี้ Vindicator เฮ้ยติดดาวเรียบร้อยครับผมโอ้โหทิ้งระเบิดลงไปได้นะฮะก่อนที่ตัวเองจะเสียชีวิตนะครับผมใช้คำว่าเสียชีวิตก่อนที่ตัวเองจะร่วงนะฮะ โอ้โหแล้วโรงไฟฟ้าก็แข็งด้วยนะแต่ว่าพลังงานไม่ได้แข็งตามนะเนี่ย <laughs> แล้วตรงนี้ว่ายังไงฮะ ไครคอปเตอร์มาแช่แข็งอาคารหลังนี้ ฝั่งสีส้มดึงทหารออกมาโดนยิงสิฮะแข็งไปสิครับลักษณะนี้ โอ้โห แข็ง2คนตรงนี้เจอ VX ไหลเข้ามานะครับป้อมปืนฝั่งสีเหลืองวางดักรอไว้เลยแล้วก็มีการสร้างทหารเจ็บออกมาด้วยนะฮะ Javelin Soldier นะพลทหาร missile นะครับผมชื่อภาษาอังกฤษคือ Javelin Soldier นะ โอ้แล้วก็ไล่VX ออกไปได้นะ VX บินเข้ามา4ลำยังไม่เสียไปเลยสักลำนะเนี่ย เท่าที่เห็นด้วยสายตานะตรงนี้ว่าไงฮะโดนไปนิดหน่อยนะ ลำนี้สามารถ regen เลือดตัวเองได้นะเพราะว่าติดดาวแล้วนะ ส่วนพวกที่ยังไม่ติดดาวก็ต้องกลับบ้านไปซ่อมแซมนะแล้วฝั่งสีส้มคุณจะสร้างโรงรถไหม ยังนะตอนนี้สร้างโรงเก็บแร่เพิ่มก่อนนะ โอ้โหแล้วไม่มีโรงรถอย่างนี้นี่ ยากอยู่นะผมว่ากำลังมาแหละใช่ไหมอันนี้ปุ๊บยังไม่เสร็จนะครับผมเงินไม่พอโอ้โห เศร้าเลยแล้วตรงนี้ไงครับ Cryocopter เข้ามา VX ลงพื้นนะไล่ออกไปได้นะ โอเคเครื่องกำเนิดโรงผลิตหุ่นรบจักรกลจริงๆด้วยนะ Mecha Bay นะ ชื่อภาษาอังกฤษนะ กลางเลยนะจังหวะนี้ โอเคก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา แล้วตรงนี้ยังไงครับโอ้โดนแช่แข็งไปฝั่งวิน มีเครื่องบิน Vindicator เตรียมพร้อมนะ ต้องดึงทหารออกมาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ คนนี้แข็งไปแล้วนะอุ้ยแข็งอยู่หน้าประตูซะด้วยนะ ที่เหลือคือย้ายเข้าตึกนะตรงนี้ฝั่งสีเหลืองวางป้อมปืนมันไหวนะครับป้อมปืนไม่ไหวนะสุดท้ายพังนะครับ ตรงนี้สร้างอะไรเพิ่มเติมเครื่องกำเนิดพลังงานนะฮะหรือว่าสนามบินไม่ใช่สนามบินอะไรนะ โรงไฟฟ้านะฮะ ทำไมผมพูดสนามบินวะ <laughs> ตรงนี้ ฝั่งสีส้ม drop ตัว VX ลงมาแล้วนะโอ้โหยิงสู้กับ Cryocopter Cryocopter ไม่ไหวสิ Cryocopter มันทำ damage ได้นะทำได้แค่ stun นะ แต่ต้องใช้เวลานะเอา Vindicator มาทิ้ง bomb โอเคถือว่าเป็นการตัดสินใจที่งดงามมากเลยนะ จริงๆ Vindicator นี่สามารถ bomb VX ไปได้เลยนะ เพราะ VX มันถูกย่อส่วนไปแล้วนะคือ unit ที่โดนย่อส่วนไปเนี่ยมันจะ มีพลังชีวิตที่ลดลงนะ ตายง่ายขึ้นนะพูดง่ายๆนะ เรียกได้ว่า Cryocopter นี่เป็น unit ที่เป็น unit support ที่ ป่วนใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ แล้วตรงนี้อะไรนี่เอ้ยฝั่งสีส้มเข้าไปเคลียร์ตึกไม่ได้นะเจอ Peacekeeper เป่าก่อนนะเอ้า bug แอนิเมชันอีกแล้วนะ เกมนี้ bug เยอะนะและคิดว่าทาง EA ก็คงจะไม่แก้ด้วยนะเพราะตอนนี้ถ้าให้พูดตามตรงแล้วตอนนี้ EA คือลอยแพซีรีส์ Command and Conquer ไปแล้วนะ ตรงนี้ยังไงเนี่ยโลมาก็ยังอยู่นะ อยู่ไหนล่ะอยู่นี่นะ โอเคแล้วตรงนี้ Cryocopter เข้ามายิงรถเก็บแร่แข็งไปอีกแล้วนะโอ้โหตอนนี้เวลา17 นาทีกว่าๆนะ ส่วนฝั่งสีส้มก็ยังคงเล่น VX เช่นเดิมนะครับโดน bomb ไปแล้วเรียบร้อยนะจังหวะนี้รถเก็บแร่แข็งแตกไปแล้วนะ โอ้โห ฝั่งสีส้มว่าไงฮะ VX เข้ามาใช่ไหมโดนย่อส่วนไปสิครับลักษณะนี้ มีตรงนี้โอ้ย VX ทั้งแบบที่เป็นหุ่นแล้วก็เป็นป้อมปืนนะแล้วก็ นะอะไรๆลิ้นพันกัน <laughs> ขออภัยนะท่านผู้ชมมันแก้ไม่หายจริงๆนะใครมี วิธีแนะนำ นั่นใครมีคำแนะนำวิธีการแก้อาการลิ้นพันกันก็รบกวนคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะแล้วตรงนี้อะไรเนี่ยอ๋อนึกว่าสร้างฐานนะไม่ใช่นะเป็น unit 4ตัว มาจุ่มหัวกันนะในจอเรดาร์มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนิดนึงนะ ตรงนี้สนามบิน1 2เล่นโรงรถแล้วนะครับผมโอ้โหนึกว่าจะไม่เล่นซะแล้วนะ เป็น สิ่งก่อสร้างที่แบบลุ้นมากเลยนะเป็น tech ที่ลุ้นมากนะครับว่าเขาจะเล่นไหมนะสุดท้ายแล้วเขาก็เล่นนะ นึกว่าจะไม่เล่นซะแล้วนะอย่างที่บอกไป ตรงนี้ยังไงเอ่ยแต่ว่าโรงเก็บแร่ฝั่งสีส้มตรงนี้ยังอยู่นะเนี่ย แต่ว่าโรงเก็บแร่นี่มันก็ ถ้าไม่มีรถเก็บแร่มันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ผู้เล่นส่วนใหญ่ก็เลย เน้นไปที่การโจมตีรถเก็บแร่เป็นหลักนะ นะครับจนกลายเป็นมาตรฐานสำคัญในการเล่นเกมแข่งขันได้เลยนะ เอาจริงๆเนี่ยถ้าหากว่า อย่างที่บอกไปนะ ผมจะพูดอะไรว่าช่างมันเถอะนะฮะ ฝั่งสีส้มเข้ามานะฮะโจมตีป้อมปืนพังอ๋อผมจะบอกว่าโรงเก็บแร่ถ้าไม่มีรถเก็บแร่มันก็ไม่มีประโยชน์นะอย่างที่ผมว่าไปนะแล้วโรงเก็บแร่นี่สามารถกดสร้างรถเก็บแร่ใหม่ได้นะแต่ว่ารถเก็บแร่คันหนึ่งเนี่ยอย่างของฝั่งญี่ปุ่นนี่ก็ 1,400 เลยนะ แล้วฝั่งพันธมิตรรู้สึกว่ามันจะ 1,100 โอเคใช่จริงๆด้วยนะ ตามนี้นะแล้วตรงนี้ยังไงเนี่ยแมลงปอก็ยังอยู่นะครับผม โอ้โห ตรงนี้ว่าไงครับไครคอปเตอร์แช่แข็งเรียบร้อยครับส่ง IFV เข้ามายิงโอ้โห IFV เฮ้ยผมนึกว่า IFV มันจะ one shot kill ได้นะนี่ จริงๆต้องยิง2รอบนะ โอ้แสดงว่า damage ของ IFV นี่คือน้อยเกินไปนะน้อยเกินกว่าที่จะ one hit kill ได้นะ one shot kill ได้นะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีส้มโอ้โหเน้นไปที่ทหารราบนะฮะ แล้วก็เอาหุ่นยนต์ VX มา support นะครับผม เป็น unit ต่อต้านอากาศยานไปในตัวนะ แต่ฝั่งสีเหลืองเขามีอะไรเนี่ย มี IFV โอ้โห IFV จริงๆ IFV สร้างมาเยอะๆเนี่ยแล้วก็ยัด Peacekeeper ใส่เข้าไปนี่คือสามารถเคลียร์ฝูงทหารราบทั้งฝูงได้เลยนะ ตรงนี้ป้อมปืนแล้วข้างในป้อมปืนมันเป็น Peacekeeper นะตรงนี้อพอลโลต้องเข้ามาเก็บงานนะครับบึมไปแล้วเรียบร้อยนะ โอ้โห <coughs> ตรงนี้ยังไงฝั่งสีส้มเอา Tank Buster ยัดเข้าตึกนะยิงลำแสงอัดเข้าไปที่ป้อมปืนแล้วตรงนี้เอา อาคารแตก จังหวะนี้ผมว่าถ้าลำแสงแช่แข็งลงมานี่น่าจะแข็งหมดทั้งฝูงนี่ละมั้งนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีส้มก็ย้ายตำแหน่งก่อนนะเอ้ยกดอะไรมามีการอัปเกรดด้วย น่าจะเป็นอันนี้มั้ง ใช่จริงๆด้วยนะพัฒนาที่ตึกด้วยพัฒนาที่บรรจุขีปนาวุธ จะเตรียมการปล่อยจรวด ของกองกำลังทหารของคุณให้เร็วยิ่งขึ้นแล้วส่งหัวรบออกไปทำลายให้ทั่วไปหมดนะฮะเอาง่ายๆมันคือการอัปเกรดอาวุธประเภทจรวดนะของฝั่งญี่ปุ่นนะซึ่งก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ VX นะครับผมกับตัวป้อมปืนนะตรงนี้ว่าไงครับโอ้โหอพอลโลอ่ะรวงหนึ่งนะตรงนี้ป้อมแข็งไปแล้วต้องทิ้ง bomb นะฮะต้อง bomb นะครับผม bomb ไม่โอเคหย่อนลงไปหนึ่งลูกเน้นๆอุ้ย VX แตกไปนะโรงรถแตกเรียบร้อยครับฝั่งสีส้ม GG ฮะ ไม่ไหวแล้วครับผมโอ้โหส่ง VX เข้ามาแล้วตรงนี้ว่าไงครับ ข้างหลังนี้มีอะไรบ้างฮะ IFV โอเคแต่ว่าตอนนี้โรงรถแตกไปแล้วนะต้องกดสร้างใหม่นะครับแต่ว่าฝั่งสีส้มเนี่ยเขามีตังพอสร้างไหมอุ้ยเหลือเยอะเลยนะ 4,500 เลยนะเมื่อกี้ เห็นแวบๆนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสีเหลืองก็ต้องดึง unit ออกก่อนนะ กลับบ้านมาซ่อมแซมเติมกระสุนเติมอาวุธอะไรก็ว่าไปนะตอนนี้ฝั่งสีส้มก็เคลื่อนทัพแล้วนะด้วย VX 4 ตัวนะแล้ว VX ตัวนี้เลือดมันแดงนะมันจะเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะฮะ โอ้มีทหารราบอยู่ตรงนี้อยู่นะฝูงหนึ่งนะครับ เป็น Imperial Warrior นะครับนักรบจักรวรรดินะกับตัว Tank Buster Tank Buster นี่ไม่มีคำแปลภาษาไทยนะ แต่ว่าถ้าให้ผมแปลเนี่ยผมจะแปลว่า หน่วยทำลายรถถังนะหรือว่า พลทหารทำลายรถถังอะไรก็ว่าไปนะ ตรงนี้ไว้ครับ Vindicator เข้ามาทิ้ง bomb ใส่รถเก็บแร่บึ้มไปอีกแล้วนะ จังหวะนี้ Cryocopter บินออกมาแล้วยังไงต่อครับ ก็มาตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเหลืองโอ้โหป้อมปืน3ป้อมนะกับ AV 1 2 3 4 5 คัน นะครับมี Peacekeeper กับ พลทหาร missile แบบเพียบพร้อมมากๆเลยนะ ตรงนี้ครับเอ้ยอะไรเอ่ยอุ้ยดูไม่ทันนะฮะแตกไปแล้วครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรแต่ ถ้าให้เดาผมว่าน่าจะเป็นโรงทหารนะ นาโนคอคันเมื่อกี้นะ อ๋อลืมบอกไปนะช่วงนี้ที่บ้านผมนี่ อากาศสภาพอากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะแล้วก็บางทีก็จะมีฝนตกนะจริงๆมันหนาวเพราะว่าฝนตกนี่แหละนะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเพราะฉะนั้น ถ้าเสียงผมเปลี่ยนไปก็ขออภัยนะแล้วก็ขอให้เข้าใจกันนะครับว่าด้วยสาเหตุนี้นะแต่ว่าไม่ได้เป็นไข้นะ แต่ว่ามีอาการบางอย่างแค่นั้นเองนะไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้ป่วย ขนาดนั้นนะ ตรงนี้ครับอุ้ยฝั่งสีส้มเล่นยาริแล้วนะยาริเจอโลมาแล้วยังไงฮะ โลมาปล่อยไปเลยนะท่าเรืออยู่นี่นี่เองนะ ตรงนี้ยังไงครับลำแสงแช่แข็งจาก Cryocopter มาแล้วนะกี่ลำเนี่ยน่าจะ2ลำโอเค2ลำบินซ้อนก็ได้สุดท้ายแล้วก็พังนะบึ้มเรียบร้อย Cryocopter ต้องยิงรถเก็บแร่แล้วนะ แข็งแตกเรียบร้อยครับผมตรงนี้ VX เข้ามาแล้ว VX มาเจอกับอะไรครับเจอกับ AV IV วิ่งถอยหลังได้นะ เรียบร้อยครับผมโอ้โห VX ร่วงกันระนาวนะ สรุปฝูงเมื่อกี้นี่เหลือรอดอยู่2ลำนะ เลือดแดงซะด้วยนะครับ <laughs> แล้วตรงนี้ยังไงครับ Cryocopter บินสวนกับฝูงทหารของฝั่งสีส้ม เป็นภาพที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นนะ แต่ว่าฝั่งสีเหลืองเนี่ยคือรู้สึกว่าเขาสร้างคอปเตอร์เยอะเกินไปหรือเปล่าครับ ไม่ดูสิฮะแต่ตอนนี้ฝั่งสีส้มนี่ก็ยังฮึดสู้ต่อนะถ้าเป็นผมนี่ผมกด GG ไปแล้วนะ โอ้โหตรงนี้ โดนบอมไปเรียบร้อยครับผมตอนนี้ฐานใหญ่แตกเรียบร้อยครับผมแข็งเรียบร้อย ลำแสงแช่แข็งลงมาอีกนะฮะแล้วตรงนี้มีท่าเรือด้วย แต่ไม่รู้ว่าสร้างอะไรออกมาบ้างนะ ยาริเข้ามาอ้าวโรงเก็บแร่บึ้มไปแล้วนะ ตรงนี้รถเก็บแร่เข้ามา โดนยิงไปนะมีการ drop หุ่นโดรนลงมานะฮะ Final Squadron นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วฝั่งสีส้มก็ไม่ไหวนะได้กดยอมแพ้ไปแล้วนะ เพราะว่าฝั่งสีเหลืองไล่เคลียร์ฐานนะฮะแล้วก็มาเจอกับ ท่าเรือด้วยนะฮะจังหวะนี้สรุป ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณซ็อกเกอร์ฝั่งสีเหลืองนะครับโอ้โหแล้วคุณดูจำนวน unit สิ ฝั่งสีเหลืองนี่รู้สึกว่าเขาจะเยอะกว่าตลอดทั้งเกมเลยนะทั้งที่ ฝั่งสีส้มนี่กด random ได้ญี่ปุ่นแท้ๆนะซึ่งฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นฝั่งที่ เน้นจำนวนนะ จำนวน unit นะฮะสิ่งปลูกสร้างฝั่งสีเหลืองก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะทรัพยากรอันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายเยอะนะฮะภาพมันก็ฟ้องอยู่แล้วนะฮะก็คือฝั่งสีเหลืองเยอะกว่านะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ